สวัสดีครับ สมาชิกแฟนและ @spinoza นะครับผมสปิโนซ่าขอรับนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้วันเสาร์ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลถือว่ามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพศหลักวันนี้อยู่ที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับวันนี้มีลงสนามกันสี่คู่ผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์สองคู่นะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับเริ่มกันที่คู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างสลาเวียมอซีนะครับเปิดบ้านพบกับบาเต้บอริซอนครับนัดแรกทั้งสองทีมปราชัยมาครับวันนี้สลาเวียมอซีเนี่ยกลับมาเฝ้าแล้วครับสภาพทีมมีปัญหานะครับหมดสิทธิ์ใช้งานอีกอร์ติมอนยูนะครับที่ติดโทษไปนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากขุมกำลังตำแหน่งอื่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างจัดเต็มครับแล้วก็วันนี้เล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับเจอกับทางบาเต้บอริซอครับซึ่งเกรดบอลเนี่ยอาจจะเหนือกว่าพอสมควรครับแต่บาเต้ครับตั้งแต่ที่พวกเขาพลาดแชมป์ลีกฤดูกาลก่อนครับมาตรฐานทีมเนี่ยถือว่าตกลงครับแล้วก็แต่หลักหลายคนเนี่ยอยู่ในช่วงโรยลานะครับนักเตะอย่างพวกอีกอร์สตาเซวิกสตานิสลัฟดาฮุนเยฟเกนีเบเรซินและก็มักซิมสกาวิดครับต่างอยู่ในช่วงฟอร์มตกแล้วก็โรยราอย่างที่เรียนไปครับที่สำคัญครับเกมรับเนี่ยดูแล้วไม่นิ่งเหมือนเดิมครับวันนี้ครับมาเยือนครับกำแพงเปิดมาให้ทางบาเต้บริษัทครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดสองห้า อย่างที่เรียนไปนะครับว่าชั่วโมงนี้ทีมเยือนไม่แกร่งเหมือนเดิมแล้วก็เกมนอกรังเนี่ยยังไม่ค่อยชัวร์เพราะฉะนั้นกำแพงแบบนี้ครับผมมองว่าเชียร์สลาเวียมอสซีครับดูแล้วเล่นต่อหน้ากองเชียร์เนี่ยสู้ได้อย่างน้อยไม่น่าแพ้ขาดคารังครับเผลอเนี่ยมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยื้อแบ่งแต้มได้เชียร์สลาเวียมอสซีนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างโกโรเดย่านะครับเปิดบ้านพบกับชักตาโซลิคอนครับตอนแรกครับทั้งสองทีมปราชัยมานะครับวันนี้ครับโกโรเดย่ากลับมาฟารันครับแต่ถ้าเกิดดูจากแท็กติกฟอร์มกันเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่เกมรุกเนี่ยขาดความดุดันนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยมักจะแผ่วปลายอยู่เป็นประจำนะครับเจอกับทางชักตาโซลิคอนครับซึ่งเกมแรกเนี่ยอาจจะแพ้มาก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากสถิติรูปเกมต้องบอกว่าทางเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นบอลที่เกมรุกค่อนข้างดุดันครับเพียงแต่ว่าจบสกอร์เนี่ยไม่ค่อยเนียนแต่วันนี้ครับมาเยือนทางโกโรเดย่าครับผมมองนะครับว่ารูปเกมเนี่ยคงเปิดแรกกันมากขึ้นครับจุดนี้ครับดูแล้วแนวรุกของทางทีมเยือนเนี่ยคงมีพื้นที่เล่นมากขึ้นแล้วก็จังหวะได้สับไกลเนี่ยคงเน้นกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ชักตาโซลิกอครับเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า คู่นี้ครับผมเนี่ยให้กัดฟันเชียร์ทางทีมเยือนครับดูแล้วบอลที่ครบเครื่องมากกว่ามีโอกาสเรียกคืนความมั่นใจด้วยการบุกมาเก็บสามแต้มกลับออกไปได้เชียร์ชักตาโซลิกอนะครับวันนี้ครับสองทีมในคลิปนี้คลิปนี้นะครับฟุตบอลเบลารุสเชียร์ทางชักตาโซลิกอสกับเชียร์สลาเวียมอซีนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ